ค่ะก็ปลาบปลื้มใจค่ะภูมิใจสิ่งที่ ได้รับมาคือเราอานิสงส์จากลูกชายของเราค่ะ ที่ได้ทำเพื่อชาติเพื่อประเทศบ้านเมืองค่ะ ก็ที่ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้ได้ก็เพราะลูกชายทั้งนั้นเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
อยากให้แม่พูดถึง ตัวที่ห้อยของน้องเขาหน่อยเป็นมายังไง
อันนี้ เป็นของลูกชายค่ะสำหรับคนที่ออกรบเขาจะทำให้ เป็นของประจำตัวเขาค่ะ แล้วก็แม่ภูมิใจมากที่ได้ตัวนี้มา คิดว่ามันมีค่ากว่า ทองหลาย หลายพันเท่าเลยค่ะ จะเก็บสิ่งนี้ไว้ตลอดชีวิตเลยค่ะ
แล้วแม่ได้มายังไงครับ
วันที่เพื่อนทหารค่ะ จากกองทัพเข้ามาร่วมงานศพ แล้วก็นายก็เอามาให้ ค่ะ
แล้วเรื่องบ้านเป็นไงบ้างครับ
เรื่องบ้านคือประมาณหลังปีใหม่ค่ะ ทางการจะมารื้อทำให้แล้วก็จัดสร้างให้ใหม่ค่ะ กำหนดการประมาณ4 เดือนค่ะ
แม่โอเคไหมได้ดูแบบบ้าน
<laughs> สวยค่ะ
แม่อยากฝากกำลังใจอะไรให้แนวหน้าบ้าง
ก็สู้ๆนะคะทุกคนยังไงก็เพื่อแผ่นดินเราค่ะ แล้วก็มี กองเชียร์มีกำลังใจทั้งประเทศขอให้สู้ๆต่อไปค่ะ
โอเค
ค่ะเขาทำให้ค่ะ